และขอฝากเสียงน้ำลุงป่า เสือยุกีเพ็ญพกาเอาเสียงร้องมาบอล โซ หากแฟนยังบ่ฮูให้คอยอยู่และส่งเสริม คำติชมคือการเพิ่มเสริมส่งกำลังใจ แทนมาลายย่อยก ยืนมาอย่าลาเวน
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำทั้งหลายครับ
อยากสิเด่น
เอฟ ซี น้องยูกิเพ็ญผกา ไหทองคำครับมาพ้อกันอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้มาอัปเดต story ของน้องยูกินะครับมื้อนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับน้องยูกิ ก็โพสต์นะครับโพสต์ในเฟซ ว่า เอ่อวันเกิดวันเกิดปีนี้นะครับขอให้แม่มีความสุขหลายๆประมาณนี้เนาะ ถึงลูก สิบ่เป็นคน ดีปานใดหรือสิเฮ็ดให้ แม่เสียใจเป็นบางครั้งเป็นคราวก็ หนูยูกิก็ฮักแม่ เมื่อยๆมาเห็นหน้าแม่ก็เซาเมื่อยแล้วประมาณนี้นะพี่น้องคือความกตัญญูความกตเวทีของน้องยูกิเพ็ญผกา ที่มีที่มีแต่แม่อุ้มนะครับ มื้อคืนมีคอนเสิร์ตครับ มื้อคืนมีมีมื้อคืนมีคอนเสิร์ต เนาะ ก็มี มีการ ไหว้ มีการไหว้ไหว้แม่ของน้องยูกินะครับ ย้อนกลับไปช่วงประมาณเดือนเมษายนนะครับ ช่วงนั้นน้องยูกิ เซอร์ไพรส์แม่ โดยการซื้อที่ให้แม่สิบไร่เนาะครับเนาะ โดยน้ำพักน้ำแรงของเจ้าของเพื่อเป็นวันเกิดล่วงหน้าของแม่อุ้ง ในตอนนั้น กะตอนนี้ที่สิบไร่ก็ได้ ได้ปลูกข้าวนะครับได้ปลูกข้าว เรียกได้ว่า ได้เฮ็ดนานะครับเห็นบ่ช่วงนั้น ฮือฮาครับครับครับพี่น้องคือน้องยูกินี่อายุยังน้อยครับอายุสิบหกปี อ่าซื้อรถซื้อบ้าน แล้วก็ เออบ้านท่านได้ซื้อครับบ้านสิสร้างบ้านนะครับสิสิสร้างบ้านอยู่กูแก้ว แล้วก็ซื้อนา ให้แม่เรียกได้ว่า เป็น กตัญญูกตเวทีคุณของ ของลูกนะครับเป็นเยาวชนดีเด่น เป็นเยาวชนต้นแบบ เฮ็ดให้ เยาวชนรุ่นหลังๆมาเนี่ย ต้องยึดเอาตามน้องยูกิเป็นแบบอย่างครับน้องยูกิมี มีความฝันตั้งแต่น้อยๆครับพี่น้อง ตั้งแต่อายุ เจ็ดแปด ขวบ มีความฝันอยากเป็นนักร้องอยากเป็น อยากเป็น หมอลำเนาะ มีการร้องการลำแต่น้อยๆพ่อตุ้ม แม่อุ้มเห็นแววตั้งแต่น้อยๆก็เลยผลักดัน ก็เลยชี้ทาง ก็เลยนำทางให้น้องยูกิ นะครับทำตามฝันให้ได้มีการพาน้องยูกิไปประกวดในสถานที่ต่างๆมีการพาน้องยูกิเข้ามาเวทีในเมืองกรุงนะครับ เข้ามาประกวดไอ้ ซูเปอร์เทน เป็นต้นนะพี่น้อง ไมค์ทองคำเด็กจังซี่ คือปูทางคือปูทางให้น้องนะครับก็คือน้องน้องยูกิเนี่ยมีความฝันแบบใดพ่อตุ้มแม่อุ้มเพิ่นก็พยายามสร้างฝัน ตามฝันให้น้องยูกิให้ได้ แล้วก็บ่เคยถิ่ม นะครับ แม่อุ้มเป็นช่างเสริมสวยพ่อตุ้มนะครับพ่อตุ้มเป็นครู นะครับ ทุกคนนี่ยอมสละ ยอมสละทุกอย่างเพื่อมา ทำความฝันให้น้องยูกิให้เป็นจริง สุดยอดป่ะพี่น้อง พี่น้อง เด็กเจ็ดแปดขวบเก้าขวบสิบขวบ ถ้าเป็นพี่น้องพี่น้องสิกล้าออกจากงานมา เพื่อมาผลักดันบ่เออ อันนี้ก็เรื่องเรื่องเขาเรียกว่าเรื่อง มันเป็นเรื่องอัศจรรย์อีหลีนะครับถ้าคนบ่ฮักลูกอีหลี ถ้าบ่สิตามความฝันลูกอีหลีเฮ็ดบ่ได้พี่น้องผมผมบอกเลยว่าเฮ็ดบ่ได้เนาะ คือ นี่แหละมันคือความอัศจรรย์ เอาจั่งซี้ มาเบิ่ง มาเบิ่งช่วง คอนเสิร์ตเมื่อคืนที่น้อง ยูกิกราบแม่อุ้มกันแล้วกันนะครับขออนุญาตจากทาง กลุ่มเพิ่นนำด้วยครับขออนุญาตพี่ จีจีด้วยครับ เอาคลิปนี้เพื่อมาให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ติดตามได้มีความสุขนำ เบิ่งคลิปไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
ความฮักอันยิ่งใหญ่ ความฮักอันยิ่งใหญ่ ไม่มีใครให้เราได้ มากเท่ากับผู้หญิงที่ชื่อว่าแม่นะคะ แม่อุ้มก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ สู้มากับน้องยูกิ ตั้งแต่น้องเกิดมา สู่ทุกข์สู่ยากดูแลลูกสาวคนนี้นะคะ หนูรู้ว่าเอ่ออาจจะเป็นเรื่องยากที่จะต้องพูด ตอนนี้ขอให้น้องยูกิ ได้ บอกความรู้สึกกับแม่ว่าวันแม่ปีนี้ หนูมีหยังอยากจะบอกแม่ค่ะ
ก็ บ่ขอหยังหลายขอให้แม่ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ มีความสุขในทุกๆมื้อ อยากเห็นแม่ มีความสุขแล้วก็หัวเราะในทุกมื้อ แล้วก็ บ้านหลังใหญ่ สิเฮ็ดให้มันได้เด้อแม่ ขอบคุณหลายๆขอบคุณ
ให้แม่อวยพรลูกนะคะ คุณแม่ค่ะแม่อุ้ม จากน้อยเนาะแม่
สำหรับสำหรับแม่อุ้มนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดมา ตั้งแต่ รู้จักคำว่าเป็นแม่ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคือ ทุ่มให้ลูกหมด ไม่ว่าจะลูกคนไหน แต่จะคนนี้แม่อุ้มจะ ไม่เคยห่างเขาเลยสัก นับชั่วโมงได้เลยว่าเคยห่างกันกี่ชั่วโมงตั้งแต่เกิดมา ไม่ถึง ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันนะ ในปีปีหนึ่ง เอาให้สามวันเลยที่ไม่เจอลูก ไปโรงเรียนยังไปขับรถไปตามดู แต่ทุกวันนี้ ถามว่าเราเหนื่อยกันมากไหมเราสู้มามาก ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็มีบ้างแต่ว่าท้อไหมไม่เคยท้อ อุปสรรคมีเยอะกว่าจะ มาเป็นยูกิในวันนี้ แต่สิ่งที่ แม่ทำแล้วสู้มาแล้ว มัน มันมีความสุขที่เราได้สู้มาเพื่อเด็กคนนี้ ทุกอย่างที่สู้มาคือ เพื่อเขาเราไม่รู้หรอกว่า เด็กคนนี้ จะมีวันนี้จะมีแม่ๆที่น่ารักมาคอยรัก คอยเอ็นดู หรือเด็กคนนี้ จะได้ก้าวเข้ามาเป็นนักร้อง จะได้เป็นหมอลำไหมจะได้เป็นนักร้องไหมจะได้เป็นนางเอกไหมจากนางเอกหมอลำแล้วตอนนี้จะก้าวเข้าสู่นางเอกละคร ซึ่ง ในวัยเด็กเขาจะพูดเสมอเวลาเขาดูละครดูหนังแม่หนูอยากเป็นคนนี้หนูอยากไอ้โน่นไอ้นี่เราก็รู้ว่าความฝันของเด็ก แต่ แต่แม่ ถามว่าถ้าอยากทำอะไรบอกแม่มาแม่พร้อม ที่จะ พาจะจะผลักดัน จะพาไป และจะร่วมสู้จะไม่มีถอย และ สิ่งที่เราสู้ด้วยกันมา วันนี้เห็นผลแล้ว แต่ มันยังถึงที่สุดไหม มันยังไม่ถึงที่สุด ของชีวิตคนเราอะ คำว่าที่สุด ไม่รู้อยู่ตรงไหน ประสบความสำเร็จแค่นี้แค่นี้ หรือแค่นี้ ไม่มีใครรู้ มันอยู่ที่ตัวเราเองว่า ประสบความสำเร็จแล้วจะดูแลความสำเร็จ ให้มันยาวนานให้มันมั่นคงอยู่ในระดับนี้ หรือจะให้มันล่วงอย่างนี้ หรือจะให้มันยิ่งขึ้นไปอีก มันอยู่ที่ใจเรา พ่อแม่ รักเราเลี้ยงเรา ได้แต่ตัว หัวใจ มันอยู่ที่เรา ความรู้สึกนึกคิดมันอยู่ที่เรา ต่อไป อนาคตข้างหน้า อาจจะไม่มีผู้หญิงคนนี้นั่งพูดอยู่ตรงนี้ แต่เราจะต้องเข้มแข็งและอยู่ให้ได้ อาจจะแก่ ไปตามไม่ได้ไปด้วยไม่ได้ ต้องอยู่บ้านอาจจะเจ็บป่วย หรือหายไปจากตรงนั้น ให้ลูกจำไว้ว่าชีวิตคนเรามันต้องสู้ ห้ามท้อแม่ไม่ได้อยากยินไม่อยากได้ยินคำว่า หนูท้อเพราะอะไรแม่ถึงบอกว่าอย่าบอกว่าตัวเองท้อ เพราะชีวิตคนเรามันมีอะไร ให้ทำอีกเยอะให้น่าค้นหาอีกเยอะ ให้สู้อีกเยอะ เอาพลังในตัวเองออกมาใช้ แม่พูดเสมอ และ จะไม่พูดอีกเพราะว่า แม่รู้ว่าหนูพลังเยอะ แต่วันใดที่ท้อให้นึกถึงคำพูดแม่ สู้เพื่ออนาคตสักวันยูกิจะนั่งเป็นตรงนี้ ยูกิจะเป็นแม่ จะมีลูก ให้สอน แล้วก็จะพาลูกตัวเอง ทำตามความฝัน เชื่อว่าแม่ๆทุกท่าน ที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นแม่ทุกคน แล้วก็ มาหายูกิ มารักยูกิ เหมือนลูก ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ อันไปขอบคุณแม่
ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณคำอวยพร
ความรักของแม่ยิ่งใหญ่เสมอค่ะ
คำสอนจากแม่อุ้มนะคะ เป็นพลังใจ
ขอบคุณนะคะเซอร์ไพรส์มาก
วันนี้เป็นเซอร์ไพรส์จาก
เซอร์ไพรส์
พี่จี้พี่เจมส์แล้วก็พี่นุชนะคะที่
เซอร์ไพรส์ให้นั่งร้องไห้
<laughs> เซอร์ไพรส์ทุกคนนะคะ แม่อุ้มกับบ่ฮู้ยูกิกับบ่ฮู้
โอ้โห
แต่ด้วยด้วยความที่
ไม่รู้เลยนะคะเนี่ยว่าจะให้มานั่งร้องไห้ให้
คุณพ่อคุณแม่จะอยู่กับน้องตลอด บางทีอาจจะไม่ได้มีคำพูด ที่มันจะต้องได้บอกผ่านหัวใจ วันนี้พี่นุชพี่จี้พี่เจมส์ก็เลยถือโอกาส ให้น้องได้แสดงความฮักกับแม่ที่อาจจะไม่ค่อยได้พูด เอาฮึบฮึบอีหลาบัดนี้ฮึบฮึบขอเสียงปรบมือจากพี่ๆแม่ๆเป็นกำลังใจให้น้องยูกิแล้วก็แม่อุ้มด้วยนะคะ เอาแม่พาน้องฮึบบัดนี้สิร้องเพลงต่อบ่ได้อีหลาฮึบ